4 3เก่งมาก 2 1มือขวาแตะไหล่ซ้าย1สลับ2 3 4 5 6 7 8 9 10มือขาออกข้างนอกมือขวาแตะเท้าซ้าย1 2 3ดีมาก4 5 6 7 8 9 10ขากลับเข้ามาเอาออก1 2 3 4 5ไหลไปข้างหน้า6 7 8 9 10วางศอกขวา วางศอกซ้าย ดันขวา ดันซ้าย1วางขวา วางซ้าย ดันขวาดันซ้าย2วางขวาวางซ้ายดันขวาดันซ้าย3ขวาซ้าย ขวาซ้าย4ขวาซ้ายขวาซ้าย5ค้างก่อน5 4ก้นไม่โด่ง3เกร็งท้องตลอด2 1ซ้าย ขวา ดันซ้ายดันขวา1ซ้ายขวาดันซ้ายดันขวา2ซ้ายขวาดันซ้ายดันขวา3ซ้ายขวาดันซ้ายดันขวา4ซ้ายขวาดันซ้ายดันขวา5อยู่ตรงนี้5 4 3 2 1เข่าขวาเข่าซ้าย1ขวาซ้าย2ขวาซ้าย3ขวาซ้าย4ขวาซ้าย5ขวาซ้าย6ขวา ซ้าย7ขวาซ้าย8ขวาซ้าย9ขวาซ้าย10ขวา แตะซ้ายบีบเอว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตะแคงยกแขนขวาขึ้น5 4 3 2 1วางสลับ ยกแขนซ้าย5 4 3 2 1วาง วางศอกขวา วางศอกซ้าย10เกร็งท้อง9ก้นไม่โด่ง8อดทน7หายใจปกติ5 4 3 2 1ตะแคงเท้าบิดเอวไปทางขวาซ้าย1ขวา1 2ซ้าย2ขวา ซ้าย3ขวา ซ้าย4ขวา ซ้าย5ขวา ซ้าย6ขวา ซ้าย7ขวา ซ้าย8สู้ๆขวา ซ้าย9ขวา ซ้าย4กลับมาตรงกลางตะแคงตัวยกแขนซ้าย5 4ท่านี้สบายเลย3เหมือนได้พักเลย2 1วางสลับฮึบ5ก้นโด่ง4ยกก้นมา3 2 1วาง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1มือซ้ายดันมือขวาดัน10 9ครึ่งทางแล้ว8 7 6 5 4 3 2 1กางขากว้างๆฮึบ มือขวาวางตรงกลางมือซ้ายไขว้หลัง10 9 8 7ก้นต่ำ6 5 4 3 2 1สลับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1วางหุบขาเข้ามา กางมือ วิดพื้นลงไป5 4 3 2 1 10 9 8 7 6 5ลองข้อศอกนิดนึง4 3 2 1ตะแคง มือขวาจับไหล่5ผ่อนคลายไหล่4 3 2 1วางสลับฮึบอ้อมไปจับหัวไหล่ตัวเอง5ดีมาก4หายเมื่อยแล้ว3 2 1วางค้างต่อ10 9 8 7 6 70% แล้ว5 4 3 2 1มือขวาแตะศอก สลับ2 3 4 5 6 7 8 9 10แตะมือ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ค้าง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1วางศอก10 9 8สู้ๆ7เหงื่อกูยังไม่ออกเลย 6 5 4 3 2 1ตะแคงตัวแก้เมื่อย5
โอ้
4 3 2 1วางสลับ5 4อึดมาก3 2 1วางศอกค้างตรงนี้ กูทำแบบนี้ชั่วโมงหนึ่งอะ
โห
จริงๆกูไลฟ์สดอะชั่วโมงนึงอะวันแรกกูได้20วินาทีวันที่2ได้40วันที่3
ตาย
60อันนี้แค่10นาทีเองนะเหลืออีกประมาณ3นาที ขึ้นมาสู้ๆมือซ้ายดัน มือขวาดัน10 9เต็มท้อง8 7 6 5 4 3 2งอเข่าขวา ไปแตะนอกเสื่อ กลับมา งอเข่าซ้ายแตะนอกเสื่อ กลับขวา กลับซ้าย2ขวา ซ้าย3ขวา ซ้าย4ขวา ซ้าย5ขวา ซ้าย6ขวา ซ้าย7ขวา ซ้าย8ขวา ซ้าย9ขวา ซ้าย10โอเค10 9 8 7เหลืออีก2นาที6 5 4 3 2 1กางขา มือขวาแตะ1ไป2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3สู้ๆ 2 1กลับมา ออก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ออก มือซ้าย พักก่อน นี่คือท่าพัก5 4 3เฮ้ยใกล้แล้ว2 1สลับ เหลือไม่ถึงนาทีแล้ว10 5พอ4 3 2 1 แปลง ยกขาซ้าย มองไปข้างหน้า ยกมือขวา5 4 3 2 1สลับยกขาขวา